สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทความยูโรที่ปราปอนที่ปราทองคำในบิตคอยน์ประจำที่ 7 กันยายน 2566 กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่ ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการย่อตัวลงมาบ้างแต่ก็ ราคาเนี่ยมันมีการผ่าน ตรงชั้นนี้เข้ามาแล้วก็ เจอแนวต้านนะครับ ที่ตรงนี้ เจอตรงนี้ ไม่ผ่านก็เลยร่วงอีกรอบนะครับก็ราคาไม่ทำไฮใหม่นะครับแล้วก็ ลงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> หากเรา จะดูที่กราฟ daily ราคาจะลงมาที่ 06965 นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ย ลงต่อนะครับ นี่ครับ6623นะครับ 1.06623 นะครับผม ประมาณนี้ ดูที่ปอนด์นะครับปอนด์ก็จะเห็นว่า ราคานะครับ ลง เรียกได้ว่าใกล้จะหลุดแนวรับตรงนี้แล้วนะ ใน daily ด้วย ก็ <coughs> ค่อนข้างลงเยอะนะครับ ถ้าใน daily ก็ต้องลุ้นต่อไปว่าราคาใน daily เนี่ย จะสามารถ หยุดตรงไหนนะครับหยุดตรงไหนแล้วขึ้นต่อหรือเปล่า อาจจะหยุดตรงนี้ก็ได้นะที่24นะครับ24291ลงมาปุ๊บแล้วก็ดีตัว rebound ขึ้นมาที่25693นะครับประมาณนี้สำหรับปอนด์ ดูที่ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยลงมาที่15เรียบร้อย ก็ มันก็คือกรอบนะ ทำไมผมถึงเรียกว่ากรอบ ก็คืออันแรก นะครับ1915นะครับ1915อันที่สอง1949ถ้าเราจะมา วัดกันที่ Daily ราคามันก็กลายเป็น Sideway Sideway ใน Daily ก็ จะอยู่ในกรอบระหว่าง1986กับ1877นะครับ ถ้าในกราฟ Daily อาจจะไม่ถึง1877 1884นะ ทำสีก่อน เนี่ยครับ1887 กับ 1987 นะครับ ก็ 1884 กับ 1987 ก็ประมาณ 100 เหรียญ นะครับ ราคาอยู่ในกรอบนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราย่อยกรอบมาอีกนิดนึง เราจะเห็นว่า <coughs> ราคาอยู่ที่ 1902 นะ และ ตัว 1902 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 1987 นะครับจะเป็นที่ 1949 นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ราคาเนี่ยย่อลงมา หลุดแนวรับที่ 1915 มีโอกาสที่จะลงมาที่ 1902 นะครับผม ประมาณนี้ ดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin จะเห็นว่าราคามีการ rebound ขึ้นมา แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปไม่ได้ ราคาก็จะลงมาครับ ก็จะขึ้นนะครับถ้าเบรกขึ้นมา 26150 เนี่ยราคาจะไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านไปไม่ได้ราคาจะ ย่อลงมา ตอนนี้ราคายังทรงๆในกรอบระหว่าง 25823 แล้วก็ 25293 นะครับประมาณนี้สำหรับ Bitcoin ทั้ง 3 คู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนการเล่นกับจันเปิ้ล ติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ